Merry Christmas ค่ะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะถึงช่วงเวลาดีๆ ที่ทุกคนรอคอยค่ะ กับเทศกาลคริสต์มาสในปีนี้นะคะ มีของขวัญดีๆ มอบแด่คนที่คุณรักกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีนะคะ แวะมาชมรถสวยคู่ใจ ตอบแทนคนที่คุณรักสักคันกับเบนซ์เคนะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับแคมเปญที่ดีที่สุดส่งท้ายปีของเรากับ BENZ NK Amazing Sale 2021 ยกทัพขบวนรถเบนซ์รถใหม่รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า 200 คัน มาให้เลือกอย่างจุใจ พร้อมรับส่วนลดจัดหนักสูงสุดถึง 300,000 บาท แคมเปญพิเศษส่งท้ายปลายปีดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ สนใจค่ะสามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเรา www.benzk.com เรามีรถเบนซ์สวยๆ ให้เลือกมากกว่า 200 คันเลยค่ะ รุ่นใหม่ไม่น้อยเพียงแค่ล้านนิด ๆ คุณก็สามารถขับ Mercedes-Benz ได้แล้วนะคะ CLA 200 Urban รุ่น Facelift นะคะ มาพร้อมกับสีขาวสุดหรูค่ะ เนียบสุดๆ เลขไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ 41,000 กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษเลยค่ะ เพียงแค่ 1,390,000 บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถเบนซ์สวยๆคันนี้ได้แล้ว ไปดูความสวยของเขากันดีกว่านะคะ และคันนี้เลยค่ะ แค่เห็นก็สวยบาดตาแล้วนะคะ แถมราคาก็ยังโดนใจอีกด้วยค่ะ กับรถเข้าใหม่ของเราค่ะ Mercedes-Benz CLA 200 รุ่น Facelift นะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีขาวสุดหรูเนียบสุดๆเลยค่ะ ลักษณะตัวรถของเขานะคะ เป็นแบบสปอร์ตซีดานคูเป้ 4 ประตูค่ะ ขอบกระจกของเขานะคะ จะเป็นสีดำค่ะ แล้วเขาก็จะตัดกับตัวรถสีขาวได้อย่างลงตัวมากเลยนะคะ ลักษณะตัวรถนอกจากจะเป็นซีดานแล้ว หลังคาของเขาจะมีความ slope แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ความพลิ้วไหวให้กับตัวรถด้วยนะคะ และมาพร้อมกับชุดแต่ง Urban รอบคัน กระจังหน้าของเขาเป็นแบบ Diamond Grille ค่ะ และคันนี้เสริมหล่อมาแล้วนะคะ เป็นแบบดาวเต็ม Distronic ค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ตามตัวแบบของ Facelift เลยค่ะ ระบบปฏิบัติการของเขาเป็น LED High Performance นะคะ จึงมีการส่องสว่างได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ค่ะ และตัวล้อของเขานะคะ เป็นล้อ Multi Spoke ขนาด 18 นิ้ว ลายนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Urban แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว Facelift แบบใหม่ด้วยค่ะ เหลือบไปเห็นค่ะผู้ชม รถคันนี้นะคะ ได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นด้วย อุ่นใจหายห่วงเลยค่ะสำหรับการหยุดยาวเทศกาลนี้นะคะ ใครที่รับรถคันนี้ไปนะคะ ขับชิลๆได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ไฟท้ายของเขาลองสังเกตดีๆ เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ พร้อมสัญลักษณ์ชื่อรุ่นด้านหลังค่ะ CLA 200 diffuser ด้านท้ายนะคะ เป็นแบบปลายท่อคู่ ดูแล้วนะคะ แทบจะไม่แตกต่างจากตัวท็อปอย่าง AMG เลยค่ะ ใครกำลังมองหารถที่สวยแล้วก็ประหยัดน้ำมัน คันนี้นะคะ ถือว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งคันเลยค่ะ และใครนะคะที่ถูกใจรถคันนี้แล้วค่ะ ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายแล้วนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ จะเป็นโทนสีดำค่ะ ใครที่หลงรักรถที่เป็นความสปอร์ตมากๆนะคะ เบาะสีดำนี่ตอบโจทย์เลยค่ะ และทรงเบาะของเขานะคะ จะเป็นทรงแบบสปอร์ต bucket seat พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยค่ะ หน้าจอดีไซน์ใหม่นะคะ รถคันนี้เป็นตัว facelift แล้วค่ะ คอนโซลทั้งหมดนะคะ จะเป็นแบบใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแผงควบคุมตัว Radio Navigation สมาร์ทโฟนนะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ แอร์คู่หน้าของเขาเป็นแบบ Dual Zone ค่ะ สามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้ แล้วก็สามารถโชว์เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะ มีในส่วนของโหมด Dynamic Select ที่สามารถขับเคลื่อนทั้งโหมดสปอร์ตนะคะ Comfort Individual แล้วก็ Eco ค่ะ และเบาะคู่หน้านะคะ สามารถปรับไฟฟ้าแล้วก็ Memory Package ได้ คันนี้นะคะไม่แพ้ตัวท็อปอย่าง AMG เลยค่ะ ออปชันภายในจัดเต็มแถมสวยเหมือนใหม่มากๆ และสำหรับพื้นที่ด้านหลังนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ ใครนะคะที่มีครอบครัวเล็กๆ ก็สามารถใช้งานรถคันนี้ได้ แถมยังมีช่องแอร์นะคะ ปรับระดับแรงลมได้ด้วย เบาะคู่หลังแล้วก็เบาะคู่หน้าเป็นแบบ full black นะคะ เบาะหนังเต็มตัวทั้งคันเลยค่ะ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ และสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2017 ค่ะ เป็นรุ่น facelift เลขไมล์ค่ะ วิ่งมันน้อยมากๆ เพียงแค่ 41,000 กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษเลยค่ะ ที่เบนซ์เคตั้งไว้นะคะ เพียงแค่1,300,000กับอีก 90,000 บาท คุณก็ได้ขับรถสวยๆคันนี้ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 1 ล้านนิด ๆ คุณก็สามารถขับ CLA 200 Urban สุดสวยคันนี้ได้แล้วค่ะ ต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ